พูดถึงกิจกรรมที่มาทำในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็มาเป็นตัวแทนของนักแสดงแล้วก็ทีมงานเรื่องหนังเรื่อง The Couple อะค่ะมาทำบุญลงศพให้กับผู้ที่เสียชีวิตค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบศพไร้ญาติอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ปกติเคยได้มีโอกาสมาทำบุญแบบนี้มาก่อน
เคยค่ะ แต่ออมแบบเหมือนนานมาแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นานแล้วนานแล้ว
ยังไงคะ
<laughs> นานจนลืมแล้วว่าต้องทากาวบนกระดาษแผ่นไหน <laughs> เมื่อกี้ทาผิดนิดนึง
เออ
เห็นว่าเมื่อเช้าก็ไปกันมา
ค่ะเมื่อเช้าไปวัดแขกค่ะ ใช่
เอาฤกษ์เอาชัยโหก่อนหนังจะเข้าเนอะ
เอาเลิกเอาใจเหมือนวันนี้เป็นทริปไหว้พระทำบุญค่ะ
ไปใหญ่
วันนี้ถ้าจะหมดแล้วเนาะถ้าจะหมดแล้ว
ใช่จริงๆก็เรามาทำบุญเพราะว่าหนึ่งคือเราถ่ายหนังผีใช่ไหมครับแล้วคราวเนี้ยคือเวลาเราอาจจะแบบยังไม่ได้แบบ เราอยากจะ ถ้ากับวิญญาณหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบอยากให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้ลบหลู่นะเราสร้างหนังมาเพื่อความบันเทิงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็เรามันเป็นแบบไม่ได้เราไม่ได้มาลบหลู่อะไรเงี้ยครับ
คือเป็นการขอขมา
ด้วยไปในตัวขอขมาด้วยไปในตัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ทำเสร็จหรือยังคะ
อะไรนะครับ
ถ่ายทำ
ถ่ายทำเสร็จหรือยัง
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
จะได้ชมกันปลายเดือน
ค่ะ
ใช่ก็วันที่30เข้าฉายครับแต่ว่าเราจะมี premiere วันที่27
ค่ะก็เชิญพี่
เชิญเป็นทางการเลยนะครับ 27 นี้
เป็นยังไงตื่นเต้นคาดหวังไงบ้างกับหน้าหนังแนวสยองขวัญอะไรอย่างนี้
ก็ว่ามันเป็นคือหนังเรามันเป็นหนังผีที่แบบมีความแปลกใหม่อะไรเงี้ยครับคือมันไม่ใช่ผีผีอย่างเดียวหรือแบบว่าเข้าไปแล้วจะได้ความตกใจอย่างเดียวแต่มันได้เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยเพราะว่ามันเป็นคู่รักอะครับก็ มันเป็น มันจะ ด้วยความที่เราสองคนเหมือนพลิกบทบาทด้วยอะไรเงี้ยเล่นเล่นจากที่มันผ่านมาก็อาจจะเล่น romantic comedy อะไรเงี้ยเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับออมก็เล่น ใสๆเนาะ
ๆ <laughs> เรื่องนี้มาก็เหมือนพลิก character เหมือนกันค่ะก็
เนี่ย อย่างนี้มา ดราม่าใช่ครับ
ใช่ก็ ในแง่นักแสดงเราก็ตื่นเต้นแล้วก็รอลุ้นที่จะดูเหมือนกันนะ
เป็นหนังผีที่นอกจากความกลัวมีความดราม่ามีความรักมาปนด้ว่ย
ใช มีความดราม่าหนักเหมือนกันค่ะแล้วก็เหมือนพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคนดูจะเห็นว่า คนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมเป็นหนังผีที่ดูมุ้งมิ้งจังเลยเพราะว่า MV ที่ออกมาก็จะแบบดูเป็นคู่รัก <laughs> ดูเป็นคู่รักที่แบบว่าเฮ้ยดูหวานดูอะไรเงี้ยมันดูแบบเหมือนไม่เหมือนหนังผีแต่จริงๆมันมีสองมุมอะไรเงี้ยครับคือเราอยากให้คนดูรู้สึกว่า
มุ้งมิ้ง
อินก่อนที่จะเข้าไปดูในโรงว่าเอ้ยการกับอ้อมเนี่ยเป็น character ที่แบบรักกันอะไรเงี้ยดู ก็มี MV เหมือนเป็น backstory นิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
เพื่อลิงก์เข้าไปสู่หนังครับ
ใน MV เขาบอกว่าสวีทกันไปไหม
<laughs> ต้องถามผู้กำกับค่ะนี่ผู้กำกับเราเป็นนักแสดง
<laughs> ไม่ คือ
แอบถ่ายในห้องน้ำกำลัง
มีแอบถ่ายในห้องน้ำนะห้องน้ำคือมัน <laughs> คืออันนั้นเป็น VTR จากในหนังเหมือนเป็น VTR ที่เราใช้ในงานแต่งงานเนาะคือคู่รักเนี้ยคู่รักเป็นคู่รักที่แบบว่าเหมือนวัยรุ่นอ่ะชอบทำอะไรแบบ
เพี้ยนๆแหละมึง
เพี้ยนๆหลุดๆแหวกแนวอะไรเงี้ยคือคิดว่าการที่มีงานแต่งงานไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนทำอะไรที่เป็นทางการตลอดเวลาทำอะไรที่มันดิบๆเหมือนถ่ายกันเองแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายเป็นแบบ
ก็เลยเป็นวิดีโอ present แบบนี้
moment ที่การกับอ้อมแบบเหมือนคือรักกันมานานจนรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วแกล้งกันแบบเข้าห้องน้ำอยู่ก็เปิดห้องน้ำมาถ่ายอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าคนดูจะรู้สึกว่าสองคนนี้ผูกพันกันเหมือนเป็นคู่รักที่คบกันนานมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าไม้แซว ไม้แซวว่าวีดเลยเปล่า
ไม่ช่วยโปรโมทเนาะไม่ช่วยโปรโมทแต่มีลงท้าย
โดนบังคับโปรโมท
<laughs> บังคับโปรโมท
ไม้ว่าไงบ้าง แบบได้ร่วมงานน้องก๊อฟบ้างไหมอะไรเงี้ย
เขา
เนี่ย
คือเขาจะมีลูกแบบชอบแบบกวนๆอยู่แล้วอะแบบอะไร <laughs> คือออมอะไม่อะไรอยู่แล้วไงชอบแซวเขามากกว่าว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมไปดูหนังนะเฮ้ยเป็นไง MV หวีดเป้าหวีดเป้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแหม แหมอะไรอย่างเงี้ยก็แซวเล่นๆเฉยๆ ค่ะ
ไม่ได้แย่งคู่จิ้นกัน
ทำไมเธอโดนอะไรเหรอเธอโด่นนางมีฤทธิ์อะไรใส่
ไม โดนอะไร ไม่โดนก็ไม่โดนอะไร
น้องเกรงใจน้องไหมคะ
เกรงใจน้องโอ้ยผมไม่เกรงใจครับ <laughs> กี่รายการถามผมก็บอกผมไม่เกรงใจ
<laughs> ไม่แคร์ใช่ไหม
คื อก็มองว่าเป็นการแสดงอะไรเงี้ยแล้วการที่เราเล่นอะไรแบบนี้แล้วทำให้คนรู้สึกแบบ จริงอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบดูเหมือนคู่รักกันเลยอะไรเงี้ยคือแปลว่าเราสามารถแสดงได้เข้าถึงบทบาทมากกว่าอะไรเงี้ยมากกว่าที่แบบว่าเหมือนไปคิดเป็นแบบการจิ้นกันหรืออะไรเงี้ยก็ว่ามันเป็นแบบการแสดงมากกว่าครับ
มีแฟนคลับบางคนแบบไม่อยากให้คนนี้ไปคู่กับคนนี้เพราะคนนี้จิ้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแบบ
ค่ะ ก็
ก็คงไม่ต้องเล่นกับใครแล้ว
เอ้ย <laughs> จริงๆช่วงนี้มีกระแสอะไรแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะเรื่องการแบบเปลี่ยนคู่จิ้นแล้วก็ไปเล่นเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอยากจะแชร์ความคิดเห็นกับทุกคนเหมือนกันว่าถ้าในฐานะนักแสดงอะค่ะเราก็ควรจะได้เล่นตามบทบาทจริงๆแล้วก็ได้เปลี่ยน
<laughs> อืม
partner ในการแสดงไปเรื่อยๆมันก็ถ้าสำหรับนักแสดงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็ ช่วยพัฒนาตัวเองด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
ให้แฟนคลับลองเปิดใจดู
ใช่อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ
อยากจะกลัวกระแสแบบวิพากษ์วิจารณ์ไหมแบบไม่อยากให้คู่กันเลยจิ้นคนนี้อยู่แล้วไม่น่าจะเปลี่ยนเลยอะไร
ตอนนี้เราไม่มีนะ
เฮ้ยเราไม่ค่อยโดนเนาะ
มีแต่คนเชียร์เรานะตอนนี้
ใช่ เรามีแต่คน เฮ้ยดีมากดีมาก
อันนี้คือบลัฟไหมใช่ไหม
คือไม่ก็ว่ามันเป็นแบบเหมือนอาชีพนักแสดงครับคือถ้ามา fix ว่าคนนี้ต้องเล่นคู่กับคนนี้เหมือนคือในอนาคตนักแสดงคงไม่มีงานแล้วอะครับก็คือใช่เล่นกับใครไม่ได้เพราะว่าก็ว่าการที่เราเปิดใจยอมรับอะไรสิ่งใหม่ๆเราอาจจะได้ดูอะไรที่เป็นความบันเทิงแต่ว่าบันเทิงแบบว่าอาจจะแบบรสชาติใหม่เหมือนเราผัดอาหารเงี้ยข้าวไม่งั้นเราก็มีแต่ข้าวผัดหมูอย่างเดียวใช่ไหมข้าวผัดกุ้งก็ไม่มีใช่ป่ะ
โอ้โห ล้ำล้ำ
ลึกป่ะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ basic อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับที่คอยเชียร์เราหรือว่าคอยจิ้นเรากับคนอื่นไหมอะไร
ฝากหนัง
ค่ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานมาตลอดนะคะก็ยังไงสำหรับหนังเรื่องนี้ก็อยากให้ฝากติดตามกันต่อไปอาจจะได้เคมีแบบอะไรที่ใหม่ๆที่แปลกๆที่หลากหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นแปลกๆมากกว่า
ไม่จำเจ <laughs> โอเคก็ฝากด้วยค่ะ